กราบสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะเจ้าค่ะพบพ่อกับอัมรากากีเจ้าค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวยและรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีมีตุ๊กตาปลายเจ้าค่ะ สุดท้าย สุดท้ายพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งเจ้าค่ะ บัวปะน้ำสิไหลลงโต่งหรือบ่หรือป่าสิไหลลงโต่งนะเจ้าค่ะ สิพยายามโต่งเจ้าค่ะ
ไปรุ่นกันพี่น้อง
ไปลุ้นน้ำกันนะคะ
ไปได้
ว่าสิได้จักโตเจ้าค่ะ ส่วนยายบุญนะย่างไปก่อนละเพิ่มเวิมเพิ่มเวิมเพิ่มเวิมเจ้าค่ะ เจมราดาเนี่ยคือตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าให้งัวนะคะ ที่ลงหยาบโตก็เป็นยังไงโอ้ยเข่านี่ก็บริงามเลยนะคะเนี่ย เนาะ
ดำทั้งปีไร
เออทางนี้ผัดงามนี่ดำแต่ นี่นะ อ่ะสโลแกนมา
บ้านนาดูละบ้านปู่เสียงทอน
บ้านนะดูและบ้านปูเสียงทอน
บ้านตะซ้อนละบ้านดอนอีดอน
บ้านตะซ้อนและบ้านดอนอีดอน
บ้านตะปอนละบ้านน้อยนาคำ
บ้านตะป้อนและบ้านหน่อยหน้าคำ
บ้านตะหำละบ้านโคกสารทา
บ้านตะหามและบ้านโคกสารทา
มีปะว่าปะเพียปะตอง
มีปะว่าปะเพียดปะตอง
ตานาพองละบ้านดงบ้านติว
เนี่ยก็
บ้านที่ทิวและมันบ้านน้ำมง
บ้านที่เสือละบ้านบ้านหน้ามง
แล้วไปลงและมันบากกะลอก
แล้วไปลงละแม่นหมากกะลอก
สันปอกปอกกระทั่งปีบทั้งโฮ
สั้นปอกปอกละทั้งปีบทั้งโฮ
น้องชิโนและมันบ้านตลอด
น้องซิโนละแม่นบ้านตาลอด
ควายดำปอดและไม่อยู่จากเศร้า
ควายดำปอละมีอยู่จากเศร้า
บ้านตะขาวและบ้านเศร้าบักโหด
บ้านตะคาละบ้านเล่ามาขูด
ว่าแต่เล่าได้พูดมันเสียงบ่ดัง
ว่าแต่เล่าได้พูดและเสียงบ่ดัง
หน้าหอยปังและมันบ้านตะเกิง
หน้าหอยปังละแม่นบ้านตาเกิง
เขาไปเบิ่งมายามบุญเดือนสาม
เฮาไปเบิ่งและยามบุญเดือนสาม
ก่อนละพามยามแห่กินเหล้า
พอละพามยามแห่กินเหล้า
ตาพอเราละเป็นคนมักมวน
ตาพอเราแม่นคนมักมวน
เหมือนพี่น้อง
เมิดเจ้าค่ะ มาถึงโต่งแล้วเจ้าค่ะ ผู้เอาง่าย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 ผู้เดียวเพิ่นอยู่เจ้าค่ะ
มาลุ้นมึงดู
มีอยู่บุญ
มีป่าบ่
มีไหมเอ่ย
ถ้าบ่มีนี่ก็แสดงว่า ป่าบ่ลงพี่น้อง
ไม่มันบ่ลง บ่มีมันก็สิบ่ลง
มีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
เฮ้อ
มีตัวเดียวเนี่ยนะ
มีตัวเดียว
ตามไปเบิ่งดู
โอ้ยโคตรโง่แท้โอ้ยปลาซิวหลายๆนี่เอาบ่ เอาไปต้มต้มส้มก่อนตัวเดียวก็สิเอาค่ะ
ห่วยอีปูก็มีสองสาม
ปลาซิวเอาอยู่ ปลาซิวเอาบ่
เอา เมื่อให้เป็ด
นี่ตัวนั้นได้
ตักยังอยู่
บ่ทันลงพี่น้องน้ำบ่หลายปะเลาะจะเลาะจอด เศร้าลงมาเบิดแล้วบ่
ตักยามา ถามมาตัก นี่เจ้าค่ะได้อยู่เด้อได้ปลา ซิวพ่อมกอยู่แล้วปลาซิวใหญ่อยู่เนาะ
อืม
เบาของมันดอกกระปูนะ โอ้ย โอ้โห
สั้นเบิดแล้วบ่
ไม่ได้มีแค่นี้นะเจ้าค่ะ โต้งนะก็สิไปยามบ่
ไปไปจองเบิ่ง
ไปบ่ เอาคือว่าจะเฮาสั่ง
หาติดตามไปเบิ่งอีกพี่น้อง ยังหม่องหนึ่ง
มี ที่หนึ่ง
มานหรือบ่มาน ไปรุ่นน้ำกันเบิ่งดู
น้ำมันก็ไหลอยู่นะมันก็น่าจะลงนะ หรือว่าเขามาหายังกบยังเขียดแล้วเขาหยามบ่
มัน จากมันหลาย หลายผู้หยามอยู่พี่น้อง
อาที่ที่มองนี่นั่น ใครชื่อเลยนี่
ใครมาเบิ่งก็บ่ทันได้ซื้อ
เอาไปแตะอะไรซื้อ
ก็ว่ามันราคามันสูงแน่
ราคามันสูงจังว่าสามแสนนะมันจะเฮกตา
อืม บ่หลายแหละ
สองบ่
อืม
สองเฮกตาพอ
อยากให้อำมาลาเอาอยู่
สิบสองก็ไร่สิบสองก็ไร่พี่น้อง
บ่ว่ามันติดกัน
เขาว่าเท่าไหร่
ว่าเขามันติดกันว่าอยากอำมาลาเอาอยู่
เขาว่าเท่าไหร่ล่ะ
พอได้เลี้ยงงัวเลี้ยง ควายนี่แหละมันต่อกันถ้าถ้าคนอื่นเอาก็ออกบ่ได้เลย
มันอยู่กลางเนาะ
<laughs> คันเฮาเอามันเป็นของเฮามันต่อกันมันก็สิสำบายเด้ เขาว่าสามหลักสามแต่ว่าเขาสิลดให้อยู่สองเจ็ดสองแปดนั่นละ เขาก็โก้งขึ้นไปเรื่อยเนาะแต่กี้มันก็บ่แพง แสนปลาย สองแสนขึ้นเมื่อสามแสนบาทนี่ คือขยับปีละแสนคือกันเลย ก็หากำไรเฮ้ย
เขาเก่งกำไรเนาะ
คนก็มีเงินเขาก็บ่ได้เดือดร้อนเด้อ อยู่นี่แหละ
เขาเก่งจนพอใจแล้วเนาะ
แต่ว่า คงกะ ชื่อดินหากำไรเขาก็เขาก็ซื้อหลายหม่องซื้อไปเรื่อย กินเขาปลาลิ้ม พี่น้องเขาไม่ร้อยแหละ มันให้เฮ็ดได้คันเฮ็ดกะแต่เก่าก็เฮ็ดของเขาคู่ปี ปีนี้มันบ่ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดจนเทิงหลายแล้วก็ยา แต่เก่าหันก็เฮ็ดคู่ปีเด้ กะมันเป็นไร่นาบ่หลายก็พอได้เด้ พอได้ค่าเสียค่านาให้เขาอยู่ เฮ็ดก็ได้ ก็พอได้เติมกัน ละหาละสิบพี่น้อง อ้าวมาฮอดอีกแล้วพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจังไดนั่น
ตาบ่มีตายเนี่ย ลงอยู่บ่ป่าเอ้ย น้ำมันลงพื้นมาแจ้งแล้วนะ น่ะ
หัวลงพื้นแล้วมองได้มันต่ำมันก็ลงพุ่นแล้ว
กูไปเบิ่งกูไปลง
คือบ่เห็นป่า
นี่ป่า
เท่านี้ โอ้ยน้อยโพดดอกแน่ ลูกมัน
จะกิน
จริงแยะ แม่มันอยู่ท้ายบ่
เดี๋ยวตะข้อตะข้อในต้มอยู่ รักกันไหมบุญ
เออ
จะซื้อน้อยหลายหลายแต่ว่ามันน้อย
มีปากคอ
เอา
ปากคอก็ได้
เนื้ออันไหม
ได้ตัวเดียว <laughs> กิ้งไปเรื่อยๆสิไปเอาตัวใดนี่
จับเลย จับเอาบ่
ปลาซิววาว มันจะปลาคอ ตักจุดเอาเลยทั้งขี้เหนียวขี้เหนียวเออ นี่ได้เบิด
ได้มองละโตเจ้าค่ะพี่น้อง ได้ประพ่อมองละโตนะคะ
พอได้ป่น
มันบ่ทันลงบ่เมื่อไหร่
ป่นมือเช้า
หาสิแบ่งพูดอะไรบาดนี้นะ
ให้ก็กินข้าวเบ้าเกลือ ห่วย บ่แบ่งแล้วมันบ่คู่กัน
เห็นลูกคนหนึ่งจับกบ มันหลายพูดเดี๋ยวคอสองโต
แบ่งให้แต่ผู้ยามนั่นแหล้ว ปั่นเพิ่นน้ำ
ป่าหยาบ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 นี่นะ บัวเวียเวียแท่นี้ มันบ่ทันได้ลง อันมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดโต่ง นี่ก็มองฝายเขาเจ้าล่ะค่ะ วางตะกี้น้ำแห้งแห้งน้อยเนาะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าฝนตกมา มันก็เริ่มไหลแล้วเด้ ได้ปลาค่อน้อยสองโตเจ้าค่ะ จะบ่ได้ต้มป่นจะนำสามหาผมบอกคะ ป้าขึ้นปะ หน่อไม้ยังออกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกอหน่อไม้ไล่พี่น้อง เอามาปลูกไว้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าหน้านางมันบ่มีป่าหน่อไม้เจ้าค่ะ ต้องหามาปลูกตามคันหนอง พอได้หาแกงค่ะ
ออกสุดแล้ว
บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะของยายรุ่นผัดงามอยู่เด้เนาะเนาะ เพราะว่า ยายรุ่นเพิ่นใส่ขี้ขี้งัวขี้ควายนะพี่น้องก็เลยงามแน่เจ้าค่ะปลูกงัวปลูกควายใส่แถวนี้
ยำแหละ งัวกล้วย
อันด้านฝั่งหนึ่งเนาะเจ้าค่ะด้านฝั่งนี้นะเจ้าค่ะ ก็จะเป็นของ เบาแป๊บ กระบอกบันไดค่ะ เขาหน้าเบาแป๊บแล้วก็คู่แฝดนะคะต่อไปนะคะ เขาก็เริ่มกลมแล้วล่ะพี่น้องเนาะเขาเริ่มกลมแล้วเนาะ เริ่มใส่แหวนใส่สอยแล้วเจ้าค่ะ
แก่ แก่เลยเป็นบ้าเป็นเช้าเลย
จากเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงฤดูเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูเกี่ยวแล้วก็ฤดูแล้งอีกแล้วปะค่ะ
ครบรอบอีกแล้ว
แป๊บแป๊บแล้วก็เฮ็ดนาอีกแล้วเจ้าค่ะ จากนั้นก็ได้ฮอดเดือนห้าเดือนหกเดือนหกเดือนเจ็ดแหละค่ะ จากนั้นก็ฮอดปีใหม่อีกแล้ว
อืมเจ้านา
แป๊บแป๊บสิ้นเดือนแป๊บแป๊บสิ้นเดือนค่ะ คือว่านอนแป๊บแป๊บสว่างแล้วนอนแป๊บแป๊บสว่างแล้ว ไปขึ้นไปหาเห็ดกินน้ำกันเจ้าค่ะ อาหารเช้าจะได้อะไรเอ่ยปลาข้าวน้อยสองตัวไปแบ่งให้ไผ่ปะที่เนี่ย
ต้ม ใส่น้ำละลาย
โอ้ มันบอกคู่ปากกันก็คือเก่าแหละผู้นั้นก็ได้กินผู้นี้ก็บ่ได้กินพระสิว่าอีก ปล่อยคือเก่า แล้วซะ
ปล่อยลงให้นะ
มันยากหลายก็ได้ มันบอกคู่ปากกัน ปลาบ่ลงดีมันยากมันยากปอกปลาเขาหน่อยนี่แหละ ได้ไปได้สองโต ยังน้อยก็ได้สี่ห้าโต พอได้เฮือนละโตเฮือนละโต มันหลายเฮือนหลายพูดนั่นเด้ขยามมันลงหลายๆนะมันก็สิหลายมันท่านไปลงบ่เฮือนอะไร มันลอกกินดอกข้าวบ่จักเนาะ
เขาท่านแหละนั่น ท่านออกพอ พอพอเขานะเขาแหละ อะไร
น้ำเต็มคันเลยจากเมื่อก่อนแห้งนะคะงวดก่อนนางมาเอาปลาขอนะน้ำแห้งค่ะ หมองโน่นนะมันแห้ง เต็มขั้นขั้นให้เลยดิ น่ะท่านกำลังแต่งผ้าขาวไปเพ่นอยู่ บ้านที่จะไปพลพระ เฮ็ดโรงทานพระเจ้าค่ะ บ่ป่าป่าบ่ลงลงบ่ป่าอือ มื้อเช้าจะว่าเขาลงไปเยื้องว่าจัก
ไปไป
ห้อยพวกเยื้องบ่จักรับจักนอนนั่นเด้
จักแล้ว
ปลาขน้อยช่องตัวสิไปแบ่งได้ไดบัดนี้สี่หาพูด
โยเขาลงอย่างเรื่องเขาถึงจัก
กับปลาซิวเอาเหาะหนึ่ง แต่ว่ามีคนเขาเขาจะลงไปหยาบแตะเด็กเนาะ
เพราะแต่เราลงไทยลงเหมือนนี่เหรอ
นะลงคือกันอยู่ว่า
ยังก็
เราก็ลงคือกันแหละหางเง
ยังเป็นยังนะเมื่อคืนนี้
อืม
เมื่อคืนเราไปบ่
ไปแต่ว่าเฮ็ดไฟเขาเงืองก่อน
เออเห็นไฟเขายังกอดเรา มึงก็เห็นมึงออกมานั่งเบิ่งบ่ ฮะ มึงเห็นจักไฟเมื่อคืน บ่บุญ
นี่เห็นไฟเห็นไฟเขาดอกจะไฟเขาเนี่ย
จักไฟเขายังกบยังเขียด
ห้ามบ่ทันได้นอนจ้ะ
มกมกปลาซิวปลาขมอนน้อยจ้ะค่ะ เดี๋ยวพ่อเศร้าอยู่นะจ๊ะเออ
ยังส่งไฟ
ตกลงก็คือว่าปลาข้อน้อยนะคะบ่มีไผกินค่ะ เสียดหยังสิต้มไปหยัง
ต้มไปอันนั้นแหละ
ต้มไป ลงเพนไว้เพนค่ะไว้ให้พ่อกินนะคะจบค่ะบ่มีไผได้กินนะคะมันแบ่งยากบางแบ่งซ่าค่ะอืม
เอาไปได้เนาะ แต่ว่าคุณล่างแต่เครือ
เดี๋ยวหาทำอยู่ทำกินก็จะค่ะก็สิไป งานต่อนะคะ
ฉันก็จะไปด้วย
ย่อยอดสองฝาแล้วก็ลงทานนะจ๊ะคะ
ถ้าจะไปก็ไปเด้อ ไปลงทาง
พี่นี้นะคะติดตามไปบ้างนะจ๊ะว่าบรรยากาศอยู่งานที่เป็นจังใดนะจ๊ะค่ะคนสิหน่อยสิหลายหรือจังใดพอเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งเนาะบลึมบลึมอันหน้าหมองมันแห้งน้ำเต็มไปเลยน้ำเท่านั้น
อะไร
มีอะไรกินเจ้าเอ่ย ใครอยู่บนโต๊ะมาและกระแดด ก็สิแห้งไว้อยู่
คือว่าเราไป ไปสามยามกินก็ยามกิน เราลงไปเราลงกลางคืนเราได้ยินนะ เราลงไป
เดี๋ยวลงคือกันคืนไปแล้วเพิ่นก่อน
เราอย่างนี้ น่ะมึงเห็นบ่
เดี๋ยวเรา จะมาบอกก่อนมือ
พี่นี้ค่ะมาถึงนี้กับศิลำลาพาจากกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนายเอือบุสกุลสกุลไปแล้วโดยสบายดี